สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 18:48 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนำนายเกษมจันแก้วองคมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่และรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระอารามหลวงจำนวน6พระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา และที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระอารามหลวงจำนวน7พระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและวัดบรมนิวาสราชวรวิหารเนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าประจำปี 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบัตรอวยพรวิสาขบูรณมีบูชาวันสำคัญสากลของโลกพุทธศักราช 2564 พระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบัตรอวยพรวิสาขบูรณมีบูชาวันสำคัญสากลของโลกพุทธศักราช 2564 พระราชทานที่ทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานบัตรอวยพรเนื่องในวันวิสาขบูชาให้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของการทรงบัตรอวยพรแก่กันในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2463 และครบรอบ 100 ปีในปีพ.ศ. 2564 นี้ บัตรอวยพรวิสาขบูรณมีบูชาวันสำคัญสากลของโลกพุทธศักราช 2564 พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นภาพว่าฝีพระหัตถ์ที่ทรงอธิบายถึงพระราชมรดกทางปัญญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้ก็คือแนวพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิบายเพิ่มเติมว่า แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเมื่อแปลตามหลักนิรุกติศาสตร์จะได้ความว่าความพอเพียงเป็นกิจอันประเสริฐซึ่งเป็นหลักใจที่เป็นกลางๆในการดำเนินชีวิตที่ทุกคนปฏิบัติได้ปฏิบัติถึงและปฏิบัติให้เป็นผลได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงขยายความให้เกิดความชัดเจนอีกว่าความจริงคุณสมบัติของหลักการเศรษฐกิจพอเพียงที่ประกอบด้วยความพอประมาณการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีและความมีเหตุผลก็คือหลักการทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าไตรสิกขานั่นเองกล่าวคือ ศีลที่แปลว่าปกติเป็นการดำเนินชีวิตโดยไม่เบียดเบียนตนและสังคมมีชีวิตที่เป็นปกติเรียกว่ารู้จักดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณคือมีกายวาจาที่สมดุลไม่ใช้กายวาจาของตนสร้างความเดือดร้อนทั้งแก่ตนและสังคม การเจริญสติที่ต่อเนื่องจนเป็นสมาธิคือความตั้งใจมั่นจะก่อให้เกิดผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีและการตื่นรู้ที่นำไปสู่การพัฒนาก่อให้เกิดมีเหตุผลเรียกอีกอย่างว่าปัญญา ดังนั้นเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติการที่แท้จริงก็คือพัฒนาพฤติกรรมทางกายวาจาให้มีความพอประมาณหรือความปกติ พัฒนาสติต่อเนื่องจนมีจิตที่ตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิมีผลทำให้มีภูมิคุ้มกันและปฏิบัติเรียนรู้จนเกิดการตื่นรู้เห็นทุกอย่างตามเหตุปัจจัยทำให้เกิดกระบวนการคิดประกอบด้วยหลักการของเหตุและผล ดังนั้นทุกกิจกรรมของมนุษยชาติควรประกอบด้วยหลักการแนวพระราชดำริที่ว่าความพอเพียงเป็นกิจอันประเสริฐกล่าวอีกในหนึ่งก็คือกิจกรรมใดที่ประกอบด้วยหลักแห่งความพอเพียงคือหลักแห่งความสมดุลเป็นพื้นฐานก็เรียกได้ว่าเป็นกิจอันประเสริฐเป็นกิจที่นำไปสู่ความสงบสุขของตนและผู้อื่นในสังคมเป็นที่สุด วิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6หรือในกรณีปีใดมีอธิกมาสจะกำหนดในเดือน7อันเป็นวันคล้ายดิถีประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับบัตรอวยพรเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อให้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของการทรงบัตรอวยพรแก่กันในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทำนองเดียวกับการอวยพรในวันสมโภชพระคริสตสมภพ จึงทรงริเริ่มการพระราชทานบัตรอวยพรวันวิสาขบูชาแก่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2463 บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้ได้รับพระราชทานบัตรอวยพรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพร้อมใจกันสนองพระราชนิยมด้วยการจัดทำบัตรถวายพระพรเพื่อทูลเกล้าถวายเช่นกัน ลักษณะของบัตรถวายพระพรแต่ละฉบับมีขนาดลวดลายและข้อความที่แตกต่างกันไปมีทั้งข้อความเป็นคาถาภาษาบาลีความเรียงร้อยแก้วและบทร้อยกรองประเภทโคลงหรือกลอนเป็นต้น บัตรอวยพรวันวิสาขบูชาสะท้อนให้เห็นถึงแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชปรารถนาให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชาพร้อมส่งความปรารถนาดีด้วยภาพและข้อความอันเป็นมงคลทำให้ผู้ได้รับเกิดปิติยินดีก่อให้เกิดสามัคคีธรรมและน้อมนำใจให้รำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นสรณะนำทางชีวิต